2,200 เมตร
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป ชมพื้นที่นะฮะ เราจะไปชมพื้นที่นะครับพื้นที่ของเรา จากถนนใหญ่ไปเพียง
2,200 เมตร
2,200 เมตรนะฮะ
จากบางนาตราด
ครับโอเค
ที่
สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับ มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเช่นเดิมนะครับ แปลงนี้ แปลงใหญ่สวยมากๆนะครับ พื้นที่สีม่วงอยู่ตอนนี้ผมอยู่ตำบลบางเสาธงนะครับอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ อยู่ ซอยวัด เสาธงกลางนะครับ
โอ้โหที่นะถนนตรงนี้นะครับตั้ง12 เมตรนะครับถนนนะครับที่ผมชี้ไปนั่นก็คือนะฮะถนนบางนาตราดนะเข้ามาประมาณ250 เมตรเดี๋ยวตามผมไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะสถานที่นะครับนู่นนะครับว่าสถานที่สวยขนาดไหนอ่ะตามมาตามมาตามมาเลยตามมาเลยผมนะฮะพาไปดูที่นะผมไม่ได้พาไปจับกบ <laughs> นึกว่าจับกบโอ้เปล่าเปล่าเปล่านะที่ตรงนี้สวยงามมากนะครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเรามาเจาะไข่แดงกันเลยดีกว่านะครับที่ตรงนี้ครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะฮะเห็นไหมครับนู่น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 ก็คือโรงงานใหญ่มากครับสุดถนนเลยครับโรงงานใหญ่มากแล้วด้านข้างนะครับด้านข้างก็เป็นโรงงานนะฮะโรงงานไฮโซมากครับดู เห็นไหมครับเห็นไหมครับนู่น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 ท้ายที่ของเรานะครับก็เป็นโรงงานที่ใหญ่โตมากนะฮะ ใหญ่โตมากนะครับดูนะฮะ แล้วก็ด้านข้างอีกนะครับก็เป็นโรงงานใหญ่โตจริงๆเลยนะครับผมจะบอกให้นะครับใหญ่โตมากนะครับด้านหน้าเอามาดูด้านหน้าอีกด้านหน้าก็เป็นโรงงานอีกนะครับด้านหน้านะฮะเดี๋ยวนะครับเอากล้องแพนไปหน่อยนะครับเห็นไหมครับด้านหน้าเห็นไหมถนน12 เมตรนะฮะแล้วตรงข้ามถนนก็เป็นโรงงาน ใหญ่นะครับเป็นโรงงานใหญ่นะครับ หน้าท้ายแล้วข้างแล้วมาดูด้านข้างอีกครับโอ้โหนี่โรงงานนี่ไม่ต่ำกว่า50 ไร่เลยครับยาวเลยครับยาวเลยครับเห็นไหมครับโรงงานนะในเมื่อฉะนั้นที่ของเรานะครับอยู่ตรง กลางไข่แดงอ้าวเดี๋ยว ผมพาชมที่แล้วผมจะพาไปให้รู้จักนะครับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องที่ดินแปลงนี้ตามผมไปครับตามผมไปนะฮะโอ้เขากำลังคุยอะไรกันนะโอ้นะฮะดูที่เนี่ยดูที่เนี่ย สงสัยคุยกับลูกค้า อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยเดี๋ยว มาให้ข้อมูลกันก่อนอ้าวนี่รถผมแว้นมานะครับเห็นไหมนี่ Honda 600 cc นะครับผมแว้นมานะครับมาถ่ายทำวันนี้แว้นมา ดูสิเขากำลังคุยอะไรกัน พร้อมหรือยังพร้อมที่ให้ข้อมูลไหมนะดูสิแตงไทยเอ่ยเจ้าของที่ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยากจะให้ ท่านให้ข้อมูลหน่อยนะครับว่าข้อมูลที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ช่องทางทุก channel
เปิดตู้เย็นก็เจอ
ทุกแอปพลิเคชันนะครับ
ครับผม
ครับตอนนี้มุมสวยยัง
สวยแล้ว
โอเคครับผมนะครับวันนี้อยู่กับทีมงานปฏิวัติอสังหาทีมงานอสังหาริมทรัพย์ต้องนำเสนอข้อมูลแปลงนี้ครับนะฮะ มีเสน่ห์มากๆเลยแปลงนี้ครับนะฮะ ราคาเบาๆนะครับที่ดินแปลงนี้28 ไร่ครับ27 ไร่ครับนะฮะพื้นที่สีม่วงครับ
ครับ
แวดล้อมโรงงานแบบนี้ครับ
โอ้โหสิ่งแวดล้อมสวยงามมากเลยฮะ
ถนน
สวยงามมาก
แวดล้อมทำเล
ครับ ครับ
ราคา
ครับ
นะฮะ
ราคาก็จับต้องได้ด้วย
จับต้องได้ครับอาจารย์ครับ
โอ้ถ้าท่านได้จับโฉนดด้วยยิ่งดีเลยนะ
นี่ไงนี่ไงฮะเจ้าของโฉนดอยู่นี่ครับเนี่ยทีมงานโฉนดหน้า
แล้วเจ้าของโฉนดเอ้านี่เจ้าของโฉนดเจ้าของที่เหรอโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
นู่น เอา ตัดสินใจได้เล้ยครับ
ผมต้องเรียนโอเค
ตัดสินใจได้เลยครับเนี่ยเราไม่ได้ขายแบบ
เออเออ
ชี้ๆนะครับมันชัดเจน
เออใช่ใช่ใช่
ความชัดเจนคืองานของเราครับเรื่องที่ดิน
ครับ
ได้เลย
ได้เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าที่แกก็อยู่ในนี้ <laughs> นั่นแหละ
ครับ เดี๋ยวท่านมาดูชอบตรงนี้นะครับ27ได้นะครับ
เอา
นัดเซ็นสัญญาเลย
ได้เลย
แล้วพี่ก็จะพาไปอีก100 กว่าไร่แถวนี้แหละ
นั่นแหละนะครับ
มี
เออครับ
ที่200 กว่าไร่
200 กว่าไร่ใช่ไหมฮะ
มีอีกนะครับ
ครับผม
ที่สวยเลย
ครับ
สวยเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละครับนี่คือโฉนดเอกสารครบๆขอข้อมูลทุกช่องทางได้กับทีมงานอสังหาริมทรัพย์
ครับผม ครับครับ ครับผม
ถ้า
เราได้เลย
ขายที่ แนะนำที่ถ้าไม่รู้จักเจ้าของไม่เอา
ครับ
มันจะยุ่งยากวุ่นวายเราอย่าไปทำไม่ทำแบบนั้นไม่ดี
ครับครับผม
ทำให้ชัดเจน
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน
ถึงเลย ครับผมนะฮะแล้ว
แปลงนี้ง่ายเนาะโฉนดเดียวชื่อคนเดียว
โฉนดเดียวเจ้าของเดียว
ไม่ติดภาระอะไรด้วย
ไม่ติดอะไรเลย
มีเงินมาซื้อพร้อมโอนได้เลย
เออ
ใช่
คุยกับพี่เขาได้เลยคุยกับทีมงานได้เลยคุยทุกคนได้เลย
ครับผม
รู้เข้าใจตรงกันหมด
ครับผม
ชัดเจนครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
โอเคครับ
ครับผ
ขอบคุณครับ
ม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ